It like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
สวัสดีครับผมพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับที่ตามรับชมรับฟังกัน วันนี้กับผมช่างกันจากโมซาวเทคนะครับก็จะนำเรื่องราวของ ครอส ดิจิตอล มานำเสนอให้พี่น้องของเราได้รับชมนะครับเพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อ ครอสดิจิตอล นะครับ DSP Processor นะครับหรือมาจากคำว่า Digital Signal Processor เป็นระบบการจัดการลำโพงนะครับเป็นระบบการจัดการความถี่ลำโพงนะครับอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับตัว ครอสดิจิตอลนี่ก็จะรับสัญญาณจากมิกเซอร์แล้วก็ไปจ่ายเข้า Power Amp ในย่านความนะครับตั้งแต่ low นะครับความถี่ต่ำแล้วก็ความถี่กลางแล้วก็ไปจ่ายให้ความถี่สูงนะครับตามที่เรากำหนดจะเป็นสองทางสามทางในระบบความถี่การจัดสรรความความถี่ต่ำที่เราเรียกกันว่า sub bass sub bass นั้นถ้าเป็นเป็น sub เลยก็จะตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ ถึง แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับที่เรานิยมใช้กันนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้มันมีเสียงกลางเข้ามาผสมบ้างก็จะเป็น mid low นะครับก็จะเป็น mid low นั่นก็คือ low ก็จะมีเสียงกลางเข้ามาแทรกมาผสมจากนั้นก็จะเป็นเสียงกลางนะครับถ้ามาด้านล่างก็จะเป็น mid low ถ้าไปด้านบนก็จะเป็น mid high ซึ่งสองทางเนี่ยก็จะใช้ mid high นะครับที่ผสมแหลมนะครับเข้าไปนะครับส่วนสามทางก็จะแยก mid กับ high แต่ว่าการอมระหว่าง mid high ก็จะมีการอมมากกว่าแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะให้มีเสียง mid low อยู่ในเสียงกลางด้วยนะครับเพื่อความไพเราะและก็ความนุ่มนวลของมันจะไม่แห้งบางคนก็จะใช้ลำโพง mid low นะครับมามาปิดช่องว่างตัวนี้มาปิดช่องว่างตัวนี้ช่องว่างความถี่ตั้งแต่สมมติว่าเราตั้ง sub bass ที่แปดสิบแล้วก็เอามาปิดช่องว่างตั้งแต่แปดสิบขึ้นไปถึงสี่ร้อยอย่างนี้นะครับก็จะมาปิดช่องว่างเป็น mid low นะครับ DSP ที่เราจะพูดถึงนี่ก็คือพูดภาษาบ้านๆของเราก็คือ ครอส ดิจิตอล นี่ผมจะนำมาให้ดูในวันนี้ก็คือเอาจากราคาที่ว่าเราจับต้องได้นะครับตัวที่ราคาไม่สูงมากนักตั้งแต่ ห้าพัน บาทกว่าๆนะครับ ห้าพัน หกพัน ก็คือเนี่ยครับตัวนี้ตัว DigiClass นะครับ DSP ไอ โอ ซี สองจุดศูนย์หก แหลกตัวนี้นะครับก็มีความเพียบพร้อมการใช้โปรแกรมก็ไม่ยากนะครับมีคู่มืออธิบายละเอียดพอสมควรนะครับราคานะครับเท่าที่เห็นนะครับก็คือประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน กว่าๆน่าน่าใช้นะครับน่าใช้เพราะว่าระบบระบบดิจิตอลเนี่ย เราสามารถตั้งความละเอียดความถี่เสียงได้ดี ได้ดีกว่านะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ เพิ่มเงินเข้ามาหน่อยหนึ่งก็จะเป็น ดี บี Mark นะครับ ดี พี ยี่สิบหก บวกนะครับซึ่งเป็นระบบ ตัวที่ ใช้งานอยู่ในปัจจุบันผมเองก็ เล่นอยู่ตัวนี้ก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับความละเอียดเสียงก็สามารถปรับตามได้เลย นะครับดีเลยทีเดียวเป็นคอร์สดิจิตอล นะครับ ที่มีความนิยมกันพอสมควรนะครับในเมืองไทยหรือ เป็นที่เรากล่าวขานกันมากนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แพงมากนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเจ้า Microtech Microtech นะครับ Microtech พี แอล ดี ยี่สิบหก ตัวนี้นะครับก็มีหลายคนใช้งานอยู่นะครับ ก็ มีความน่าใช้พอสมควรนะครับ ที่กล่าวมาก็ส่วนมากก็จะเป็นสอง Input และก็หก Output ทีนี้ก็จะ มาตัวที่ ค่อนข้างจะนิยมในหมู่ผู้เล่นเครื่องเสียงพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับมารานิมารานี แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผมเรียกมารานี <laughs> นะครับ ซื้อแล้วก็เป็นหนี้อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็คือราคาเขาก็เพิ่มขึ้นมา ที่คนไทยนิยมกันมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ นะครับรุ่นเนี้ยนะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ ระบบคอดิจิตอลเนี่ยทุกวันเนี่ย คนนิยมกันมากเพราะว่ามันสามารถที่จะ ใช้ ในการ อาร์ ที เอ ในการจูนลำโพงนะครับ ก็ระบบเสียงปัจจุบันนี้ก็มีระบบเสียงที่มีเทคโนโลยีที่ ดีขึ้นมากมายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการจูนลำโพงการปรับเสียงมาปิดช่องว่างต่างๆนะครับ นะครับคนที่ มีลำโพง ทำลำโพงแล้วก็จะมีการจูนให้มีความเหมาะสมของเสียง เจ้ามาลานีตัวนี้นะครับผมเอามาแสดงให้ดูสาม สามรุ่นนะครับ ตั้งแต่ราคา เก้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ยังมีแพงกว่านี้อีกนะครับยังมีแพงกว่านี้อีกหลายตัวนะครับก็ไปเซอร์เวย์ดู นะครับ อ่าก็มีฟังก์ชัน อี คิว นะครับ เพิ่มขึ้นตามราคานะครับ <laughs> เพิ่มช่องขึ้นตามราคานะครับผม Marani นะครับไปไหนส่วนมากเราก็จะเห็นตัว M นี่นะครับขาวดำตัวนี้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวที่มีราคาแพงอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเห็นในท้องตลาดนั่นคือ Driver ดี บี เอ็กซ์ นะครับที่เห็นเล่ร่อนในเมืองไทยของเราก็คือ พี เอ ทู แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ สองตัวนี้นะครับราคาเขาก็เอาการเลยทีเดียวนะครับหลัก สองหมื่น ขึ้นนะครับราคาก็เอาการเลยทีเดียวนะครับอันนี้พูดถึงของแท้นะครับ แต่ที่ เราใช้ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี่เนื่องจากมีความนิยมสูง แล้วก็มีการกล่าวถึงสูงเนี่ยยี่ห้อเนี่ย ก็มันก็เป็นธรรมดาที่มีการเลียนแบบ เยอะนะครับ ที่เราเห็นเห็นใน Lazada ที่ซื้อกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ปัจจุบันนี้ราคา เจ็ดแปดพัน เนี่ย ของเลียนแบบทางนั้นนะครับของเลียนแบบทางนั้นถ้าเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ จริงๆก็ รับรองครับ สองหมื่น ขึ้นนะครับ สองหมื่น ขึ้น แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งระบบเสียงนี่ก็เอาได้เลยทีเดียวนั่นก็คือ วี แอล Audio นะครับ วี แอล Audio รุ่น วี ดี เอส พี แอล เอ็ม ยี่สิบหก เอฟ ตัวนี้นะครับราคาก็ สองหมื่น ต้นๆนะครับสำหรับผู้ที่ชอบที่ชื่นชอบการตกแต่งนะครับเรามาเพิ่มศักยภาพของเครื่องเสียงของเราเราก็สบายใจได้เลยนะครับในการใช้งานในระบบเครื่องเสียง สองคูณสอง หรือ สี่คูณสี่ ก็ยังอนาล็อกธรรมดาธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับผมวันนี้ก็มาแนะนำเพื่อที่จะให้ช่องทางในการตัดสินใจนะครับ ไล่จากราคาที่เราพอจับต้องได้ ห้าพัน กว่าๆถึงราคา สองหมื่น ต้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านจะไปเลือกซื้อเลือกหาของแท้หรือ ของเทียม ก็ สุดแต่จะพิจารณานะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทค นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
It like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.